เอาครับผมสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกม Farming อีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้เราพาทุกคนมาเล่นเจ้า Ford นั่นเองนะทุกคนนี่คันนี้จะเป็น Ford 7610 นะทุกคนนะ ก็เป็นรถของสจต้นนั่นเอง ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมน้องชายผมส่งมาให้เล่นนะทุกคน โอเค ก็วันนี้มีภารกิจอีกแล้วนะทุกคน ก็คือภารกิจของเรานี้ เราจะพาเจ้า 7610 คันนี้ไปไถบุกเบิก ก็คือเป็นการไถตีป่านั่นเองนะทุกคนนะ <laughs> โอเค ก็วันนี้ครับผมตามชื่อคลิปเลยที่บอกว่าไถบุกเบิก แต่ว่าวันนี้เราจะเอาผานนี่ครับผม เป็นผาน CMT นะทุกคนนะ CMT มันเป็นผานสับใบเลยนะทุกคน นี่ประมาณนี้เลยครับผม ก็ตอนนี้เป็นฟอร์ดเผาเดียวนะทุกคนนะ ก็จะเอาไปออกงานวันนี้ คือเดี๋ยวเรารีวิวก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างกันนี้นะทุกคน ก็นี่ครับผม เป็นกองแต่งนะทุกคนนะ แล้วก็ท่อไอเสียแบบไทเทเนียม บอกเลยว่าทีเด็ดนะทีเด็ดนะ <laughs> โอเค มีประมาณนี้แหละทุกคน แต่ว่าบอกเลยว่าเสียงท่อนี่ลั่นมากนะทุกคนนะ <laughs> โอเค ไม่พูดเพิ่มนำเพลง เดี๋ยวเราบรรเลงเลยแล้วกันนะ นี่สตาร์ทเลยครับผม นี่โอเค เอาผ่านหลังขึ้น ไปเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปไถนาเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ไป โอ้โห เสียงท่อนี่คือสุดมากนะทุกคนนะ <laughs> ไป บอกเลยว่าล้อหลังแบบโตๆเลยนะทุกคนนะ <laughs> ทุกคนสังเกตตรงเท้าที่เหยียบคันเร่งนะ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหม นี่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  <laughs> อย่างเท่ว่ะทุกคน โอเค ไปเดี๋ยวเราไปไถบุกเบิกกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ก็ช่วงนี้ผมอาจจะเล่นรถไถบ่อยหน่อยนะทุกคน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะ ส่วนใครที่ไม่ค่อยชอบรถไถก็รอนะทุกคนนะ เพราะว่าอาจจะมีรถ10ล้อรถไถปะปนกันไปนะทุกคน โอเค ไปครับผม โอ้โห ชอบเสียงท่อมากเลย <laughs> โอเค ก็แปลงที่เราจะมาไถบุกเบิกก็อยู่หลังบ้านใครไม่รู้นะทุกคนนะ <laughs> นี่ เข้าตรงนี้เลยครับผม นี่ นี่ตรงนี้เลยทุกคน เห็นไหม ถึงแล้วนะ ก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้เลยที่ผมจะมาไถบุกเบิกกัน โอเค เดี๋ยวผมทำการไถก่อนแล้วกันนะทุกคน เริ่มตรงไหนดีวะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเริ่มตรงกลางเลยดีวะทุกคน <laughs> ตรงกลางดีไหม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มตรงกลางเลยแล้วกันนะ <laughs> แล้วมันเฟี้ยวพอนะ โอ้โห ทุกคนดูดิ ท่อแบบอย่างลั่นเลยนะ <laughs> ไถบุกเบิกนะทุกคนวันนี้ งานตีป่าเลยก็ว่าได้นะแบบเนี้ยดูดิ ชอบเสียงท่อมากเลยทุกคนท่อแบบอย่างลั่นนะ <laughs> โอเคไถจนสุดนู่นเลยนะทุกคน ตรงไหนที่มันติดต้นไม้เราก็จะไม่เข้าไปนะเราจะไถตรงที่มันไถได้พอนะทุกคนนะ โอเคครับผมไป ลุยงานบุกเบิกนะวันนี้ <laughs> โอ้ยพอแล้วมั้งนี่เนาะ เฮ้ยอย่าบอกว่าติดต้นไม้นี้นะ <laughs> โอ้โหมันน่าเอาแมคโครมาขุดทิ้งจริงๆนะต้นไม้แบบเนี้ย โอ้โหติดต้นไม้ทุกคน ไปไถไปเรื่อยๆเลยทุกคน ไถบุกเบิกดูดิมันเป็นป่ารกมากอ่ะ <laughs> ป่ารกเลยนะเนี่ย มีแต่ไหมครับเนี่ย เฮ้ยมีแต่ด้วยว่ะ <laughs> โอเค โอ้โหรถเรานี่เลอะแล้วนะทุกคนนะ <laughs> สภาพดูไม่ได้แล้วนะตอนนี้แค่ล้อนะ ไปครับผม ไปรุ่นบุกเบิกว่ะ <laughs> โอ้นี่เป็นต้นผักหรือว่าต้นอะไรไม่รู้นะแต่เราไถอย่างเดียวนะทุกคนนะ <laughs> เรามีหน้าที่ไถนะทุกคนนะ ตกคลอง โอ้โห ตกคลองนะ <laughs> ไปไกลอีกแล้วลูกพี่ มาชอบมากทุกคนคันนี้ท่อแบบลั่นจัดเลยนะ <laughs> ไถบุกเบิกป่าลึกนะทุกคน นี่ โอเค โอ้ ติดกิ่งไม้ <laughs> โอ้โห เสียงท่อนี่โหดจัดเลยนะ จริงๆ ตอนนี้เราต้องยกผานเลยนะ ถ้าของจริงเดี๋ยว ถ้าเราไม่ยกเนี่ยมันจะทำให้ผานแตกได้นะทุกคน บุกเบิกของจริงทุกคน <laughs> นี่ ในป่าแท้ๆเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวถ้าผมจะรีบเล็มให้หมดนะทุกคนนะ นี่โอ้ยชนต่ออะไรวะเนี่ย โอ้ติดเลยนี่ โอ้โหงัดกิ่งไม้ซะแล้วโอ้พี่ <laughs> ไม่ได้นะทุกคนนะมันไปไม่ได้ โอเครอบนี้ก็น่าจะพอแล้วนะทุกคน โอ้โหดูดิ <laughs> ลงลึกมากเลยตอนเนี้ย นี่ถอยไปอีก โอ้โหซิ่งมากทุกคน ไวเกิน <laughs> เออใจเย็นทุกพี่ ไวเกินไปละ อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวจอดไว้ก่อนนะ ไอ้จอดตรงนี้ละกัน อ่ะโอเคผมก็คลิปนี้เอาไว้ที่เพียงเท่านี้กันนะมาทำการไถบุกเบิกให้ได้ดูกันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ